สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ
ยังคงยืนหนึ่งในวงการธุรกิจโรงงานรับผลิตครีมเซรั่มบำรุงผิวและสร้างแบรนด์ชื่อดังของประเทศไทยสำหรับบริษัทสกินมายคอสเม่จำกัดของ2ผู้บริหารคนเก่ง คุณชูชาติ หลอดทองหลาง ประธานกรรมการบริหาร และคุณนิพาพรหลอดทองหลาง กรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายคอสเม่จำกัด ที่ล่าสุดขอตอกย้ำความเป็นอันดับต้นๆของธุรกิจคว้า 2 รางวัลสุดปังแห่งปี กับรางวัลดุษฎีชั้นเอก และรางวัล Good Woman of the Year 2022 จากสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย ที่ร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย เครือข่ายองค์กรสตรีไทย และมูลนิธิจิตอารีมาดามอุปถัมภ์ ณ โรงแรมอมรีดอนเมือง สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานใหญ่ บริษัทสกินมายคอสเม่จำกัด 088-857-7696 หรือ Line @smc28
ครับ สวัสดีครับ ผมชูชาติหลอดทองหลางครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทสกินมายคอสเม่ครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อวิภาตรีวรรณจักรนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ Marketing Executive ค่ะ ทำหน้าที่แทน Big Boss นะคะ คุณนิพาพรหลอดทองหลังค่ะ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ทางคณะผู้จัดและท่านประธานกรรมการได้มอบรางวัลนี้ให้เพื่อเป็นเกียรติและ กับบริษัทแล้วก็ เพื่อนๆร่วมงานของผมครับ บริษัทสกินมายคอสเม่ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางครับ แล้วก็รับสร้างแบรนด์ให้กับ ผู้ที่ประสงค์จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองครับ ให้คำปรึกษาแนะนำ ตลอดจนการทำการตลาดนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบครับ
ของเรานะคะ จุดเด่นก็คือในเรื่องของสารสกัดเราส่วนใหญ่เราจะนำเข้านะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ เราดูแลลูกค้าตั้งแต่ต้นนะคะ และเติบโตไปกับพร้อมกับเราเลยค่ะ เรามีสูตรนะคะ สูตรสำเร็จของโรงงาน ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ RD นะคะ เป็นคนคิดค้นสูตรนะคะ สูตรสำเร็จมากกว่า1,000สูตรค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อช่องทางของ SMC Skin My Cosme ได้ทางโทรนะคะ 02-102-1628 ค่ะ หรือว่าสายด่วนนะคะ SMC นะคะ ช่องทางนี้มีเจ้าหน้าที่พร้อมดูแลทั้ง 13 ท่านค่ะ เป็น @smc28 ค่ะ
ราคาเริ่มต้นในการทำแบรนด์
ของเรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะ หลักพันก็คือ 6,500 บาทนะคะ อยู่ที่ 50 ชิ้นนะคะ จะมีทั้งสูตรผิวหน้า สูตรผิวกายค่ะ ของเรานะคะ ปรึกษาฟรีนะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ใครสนใจก็รีบทักถามเข้ามาได้เลยค่ะ
ประมาณจะทำให้บริษัทสกินมายคอสเม่นะครับเป็นบริษัทชั้นนำนะครับในการสร้างแบรนด์ให้กับลูกค้านะครับเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยเป็นอันดับต้นๆของเอเชียครับ สำหรับคนที่ คิดจะประกอบธุรกิจตัวเองนะครับ ก็ขอให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักครับถ้าคิดจะสร้างแบรนด์เครื่องสำอางก็มาปรึกษาที่บริษัทสกินมายด์คอสเม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ เชิญชวนทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้ารายเล็กรายใหญ่นะคะ เรายินดีที่จะดูแลท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จไปพร้อมกับพวกเราค่ะ ของเรานะคะ เน้นในเรื่องของสกินแคร์ใครที่รักสวยรักงามนะคะ เชิญปรึกษาได้นะคะ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะ ไม่ว่าผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ สายสกินแคร์นะคะ สามารถประกอบการได้ทุกคนค่ะ